สวัสดีครับอุ่นใจใกล้คุณหมอ Special มาแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราสองพ่อลูกจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเกี่ยวกับการปวดหลังปวดหลังเนี่ยนะฮะมันมีที่มาที่ไปยังไงใครๆเขาก็ปวดกันปวดกันทั่วบ้านทั่วเมืองไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วไอ้ปวดหลังเนี่ยมันมีหลายแบบมากเลยวันนี้เป็นปวดหลังแบบปกติปกติก้าวแรกสู่การปวดหลังเริ่มยังไงแล้วเราจะแก้ได้ยังไงเดี๋ยวไปเจาะลึกกันกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับอุ่นใจใกล้คุณหมอนะครับ ปวดหลัง คนเป็นกันมากมาย เรามาหาหมอก็จะบ่นคุณหมอครับผมปวดหลัง ชี้ หลังมั่งเอวมั่ง
อืม
แล้วแต่จะชี้ตามสะดวกแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในแนวของคาดเข็มขัด อยู่เรียงรอบๆแนวของเข็มขัดที่เราคาด นะครับแต่กางเกงที่เราใส่นี่นะครับแนวนี้นะครับเป็นแนวที่พบปวดหลังมากที่สุด เหตุผลเพราะว่ากระดูกสันหลังในช่วงจังหวะแถวนี้แนวนี้ มันรับหน้าที่ในการเราจะก้มหลัง เงยหลัง ยกของเอี้ยวของต่างเหล่านี้ครับ หมดทั้งหลายแล้วจึงทำให้เกิดมีอาการปวดของกล้ามเนื้อแถวตำแหน่งนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับคือตำแหน่งที่เรียกว่าแถวแนวเข็มขัด ผู้ชายเนี่ยครับเป็นตัวหลัก อย่างนี้ตามแต่นะครับการปวดหลังมีหลายแบบหลายแบบหลายจุดแต่ตำแหน่งแล้วแต่ใครจะเป็นจากท่าทางกำหนดมันว่าเกิดจากตอนที่จะเป็นน่ะเราไปเอี้ยวท่าไหน
อืม
ไปยกท่าก้มเยอะๆหรือว่าเงยเยอะๆเฉยๆหรือว่าทั้งก้มทั้งเอี้ยว มันก็จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อหลายๆมัดที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหลังที่จะมีการยอก
อ่า
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าอักเสบเนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้บางทีมันเกิดจาก2มัดมั่ง3มัดมั่ง ในข้างเดียวกัน ทำให้มีอาการปวดหลังอย่างที่ว่าถึงนะครับอาการเหล่านี้ครับจริงๆแล้วถ้าเราทนได้จริงๆนะ ถนอมหลังในการใช้จริงๆเนี่ย ภายใน3วัน5วันหลังที่เริ่มมีอาการเนี่ยมันจะดีขึ้นแทบทุกราย เพราะร่างกายจะมีกระบวนการในการซ่อมแซม
อืม ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วการซ่อมแซมของกล้ามเนื้อต่างๆเหล่านี้ครับมักจะเกิดขึ้นในตอนช่วงนอนหลับ ช่วงที่เราหลับสนิทหลับลึกเรียกว่า deep sleep นั่นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าท่านเข้าใจ แล้วก็เมื่อมีอาการปวดหลัง แล้วก็เราสามารถถนอมหลังให้ดีๆได้
ครับ
ทั้งวันที่ผ่านมาอีกทั้งวันที่1วันที่2ที่3เนี่ยถนอมให้ดีๆเลย อย่าไปฝืนใช้อย่าไปออกกำลังกายอะไรทั้งนั้นนะครับให้มันได้พัก กล้ามเนื้อที่มีการพัก ย่อมมีกระบวนการซ่อมแซม ตอนกลางวันอาจจะซ่อมแซมได้น้อยกว่า ตอนกลางคืนตอนหลับ Deep Sleep ซ่อมแซมได้มากกว่า เพราะใช้ฮอร์โมนหลายๆตัวมาใช้เช่น Growth Hormone เช่นสารหลายตัวที่ช่วยในการซ่อมแซมนะครับขณะที่หลับลึกเนี่ย ก็ทำให้อาการพวกนี้หายได้เร็วขึ้น ที่ผมพูดถึงว่ามันต้องหายไปใน3วัน5วันเหตุผลเพราะว่ากล้ามเนื้อที่หลังเนี่ย มัดมันใหญ่มากครับท่านผู้ฟัง
อืม
เป็นกล้ามเนื้อมัดโต ทั้งนั้นเลยเพื่อธรรมชาติสร้างมาเพื่อให้ประคองลำตัวเราส่วนบน upper body เนี่ยให้มีการทำท่าทางต่างๆได้ตามที่ปรารถนา ทำทุกอย่างได้แม้กระทั่งบางคนเป็นผู้หญิงต้องอุ้มลูก
อืม
ซึ่งคราวนี้ก็ตัวเองก็แทบจะแย่ยังต้องอุ้มลูกอยู่ตลอดลูกร้องลูกแงแงลูกกวนบ้างอะไรบ้างเห็นไหมครับว่า
อู้แต่
กล้ามเนื้อที่หลังเนี่ยรับหน้าที่แปลกๆหลายอย่างส่วนมากเราจะไปงานที่โอเวอร์ความสามารถตัวเองเป็นส่วนใหญ่ การปวดหลังจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จากพฤติกรรมการใช้งานแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ฟัง ถ้าจะบอกว่าเป็นการปวดหลังแบบที่ไม่มีปัญหาใดๆ รอการหาย3 วัน 5 วันก็จะดีขึ้นแทบทั้งนั้น เงื่อนไขคือมันต้องมีการปวดเฉพาะหลัง แล้วไม่ล้าวลงที่ขาเด็ดขาด
ปวดจุดเดียวไม่มีการไปเกเรจุดอื่นๆเล้าไปนู่นเล้าไปนี่ไม่มีอันนี้คือปวดหลังแบบธรรมดา
จะยอมให้ร้าวลงบ้างก็แต่แถวก้นย้อยประมาณนั้นนะ
ครับ
ไม่ลงต่ำกว่าก้นย้อยลงไปก้นย้อยท่านฟังเอามือคลำก้นดูนะครับ มันมีส่วนที่นูนๆลงไปเป็นลูกโค้งๆแล้วก็มันก็ย้อยเข้าไปแล้วก็ไปถึงต้นขาเลย
อ่า
รอยต่อตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สต็อป การปวดร้าวต้องไม่มีลงต่ำกว่าก้นย้อยนี้ลงไปนะครับ ถ้ามีการปวดร้าวลงต่ำกว่าก้นย้อยลงไปเนี่ย ยิ่งร้าวลงไปมากๆมากๆมากๆจนถึงหัวเข่าแล้วก็จะต้องคิดถึงเรื่อง เส้นประสาทที่กดถูกระคายเคืองถูกกดถูกทับ ต่างๆด้วยแหละนะครับ
อืม
ชาวบ้านในพวกเราฟังเรื่องนี้เป็น special อุ่นใจกับคุณหมอนะครับกรุณาจับประเด็นให้ชัดเจนว่าต้องเลือก ดูรู้ตัวเองว่า มันต้องไม่ร้าวลงปวดจากหลังลงต่ำกว่าก้นย้อย
ครับและคราวนี้ครับคุณพ่อครับถ้าเกิดว่าเป็นขึ้นมาแล้วปวดหลังโอ้ยคุณหมอยังไงแต่ยังไม่ไปหาคุณหมอนะแต่คิดถึงคุณหมอเลยในใจทำยังไงดีนะกินยาได้ไหมครับจะทายาอะไรดีประคบร้อนช่วยหรือเปล่า
ครับ ถ้าแค่ปวดหลังแล้วไม่ ร้าวลงต่ำกว่าก้นย้อยนะครับ กินยาแก้ปวดธรรมดาก็ได้
อืม
เซตามอลนี่แหละครับ10 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว1 กิโล
ครับ
สมมติท่านหนัก50 กิโลกรัม ท่านก็กินเท่ากับ10 กิโลกรัมคูณ50น้ำหนักเรา50 กิโล50คูณเข้าไป คูณตัวเลข10เพราะ1 กิโลเราใช้ยา10 มิลลิกรัม
ครับ
คูณไปคูณมาได้500พอดีเลย
หนึ่งเม็ดมัน500 มิลลิกรัมพอดีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วน้ำหนักตัวเรา50พอดีคูณแล้วได้500พอดี ถ้ากินทีละเม็ดก็พอแล้วครับ ถ้าจะกินมากกว่านี้ผลการแก้ปวดไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นเลยเด็ดขาดจะกินเพิ่มเป็น2
อืม
เม็ดก็ตามแต่ ไม่ได้ทำให้หายปวดเพิ่มขึ้น มันปวดที่ระดับ 10 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลของท่านนะครับกำลังพอดีพอดีออกฤทธิ์แม็กซิมัมที่สุดแล้วนะครับได้ผลดีมากๆเลยกินยาแก้ปวดถ้าจะเอาเพิ่มอีกอย่างก็ใช้วิธีการทายา
ครับ
แก้ปวดทารักษาใจด้วยนะครับเพราะนั่นจะช่วยทำให้เมื่อท่านรู้สึกว่าได้รับการดูแลตัวเองพอสมควร ทาตำแหน่งที่มันปวดซึ่งท่านรู้ดีว่าตรงไหน ลองเกี่ยวดู
ครับ ไหมครับคุณหมอครับทานแล้วนวดด้วยไหมฮะ
พลิกดู เราแนะนำให้ใช้ยาเย็นนะท่านฟังยากลุ่มที่มีเอนเซดผสมซึ่งยากลุ่มนี้ครับมันจะดูดซึมผ่านผิวหนังเข้าไปโดยที่ไม่ต้องไปนวดเลย
อืม
ยิ่งนวดยิ่งไปซ้ำเติมเพราะทำให้ กล้ามเนื้อส่วนที่มีการยอกมีการบาดอักเสบเนี่ยถูกบีบถูกขยี้จนข้างช้ำมากขึ้นซะด้วย
ครับ
ก็ทาเฉยๆครับทาสบายๆแล้วก็ให้เวลามันสักพักหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วยาทามักจะต้องใช้วันหนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งในช่วงที่เจ็บบาดเจ็บใหม่ๆ 2-3 วันแรกนะครับอย่าทาเพียงวันละครั้งเดียวแล้วก็หยุด มันได้ผลไม่ดีหรอกครับ ถ้าจะทาจริงๆเอาสัก 2-3 ครั้งต่อวันเป็นอย่างน้อยนะครับจะได้ผลดีกว่าแล้วถนอม ท่าถนอมทางต่างๆให้ดีทีเดียวนะครับจะก้มจะเงยเนี่ยขอให้ตรึกตรองซะก่อน ใจอย่าลอยให้ใจอยู่กับตัวเองว่าต้องระวังนะเรื่องการขยับหลังเนี่ยช่วงระยะ 3-4 วันนี้ ถนอมตัวเองให้ดีครับอย่าไปเผลอเอื้อมยุบหยิบตามเคยชิน อันนี้จะทำให้ท่านยอกมากขึ้นแล้วก็ไม่หายสักที เพราะฉะนั้นกรุณาค่อยๆทำแต่ยกอะไรก็ตามแต่ต้องคิดถึงอย่าใจลอย
อืม ครับ
จิตใจต้องอยู่กับเนื้อกับตัวให้ดีนะครับจะได้รอดพ้นไปได้และ3 วันถึง 5 วันมันหายเองทั้งนั้นแหละ
อืม ถ้าจะช่วยมากกว่านั้นน้ำอุ่นก็สามารถประคบได้เหมือนกัน
ใช่ครับแต่วันแรกวันแรกๆที่เจ็บปวดวันแรกๆ12 ชั่วโมงแรกเนี่ยใช้ประคบเย็น แต่ส่วนใหญ่เรารู้สึกตัวว่าจะเจ็บจริงๆก็มันเลย12 ชั่วโมงไปแล้วนั้นนะ เจ็บแอะเจ็บแอะมาตลอด
ก็ประคบ อุ่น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 เลยวันหนึ่งแล้วก็ประคบอุ่นไปเรื่อยก็จุดเริ่มต้นนะครับเกิดจากท่าทางที่เราเกิดขึ้นที่เราทำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมันผิดท่าผิดทางไปเขาก็จะเกิดอาการกล้ามเนื้อยอก
ครับ
หรือที่คุณหมอเขาเรียกว่าอักเสบแบบเนี้ย 3-5 วันหายได้เองแน่นอนแต่เราต้องสังเกตว่าที่เราปวดหลังมันเป็นการปวดแบบปกติหรือแบบไม่ปกติกันแน่แบบปกติที่เราพูดกันอยู่ในคลิปนี้คือการปวดมีจุดเกิดเหตุที่ชัดเจนแถวๆจุดคาดเข็มขัดของเราเนี่ยนะครับ คราวนี้ปวดแล้วมันไม่ร้าวลงไปที่อื่นๆจะลงต่ำได้ก็ไม่ต่ำกว่าก้นย้อยถ้าต่ำกว่านั้นเป็นอีกกรณีอีกเคสหนึ่งซึ่งเราจะนำมาเสิร์ฟในคลิปต่อไปที่เขาเรียกว่าปวดร้าวลงขาเนี่ยนะฮะร้าวลงขามันปวดได้ยังไงจุดเกิดเหตุยังไงตามติดตามเราสองพ่อลูกคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะฮะรอดพ้นจากการปวดหลังหรือใครปวดอยู่ขอให้หายไวๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดีครับ